อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาสอนตีคอร์ดเพลงเจ็บแค่ตอนหายใจนะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะมีคอร์ด C ครับ คอร์ด F ครับ คอร์ด G A minor D minor นะครับ การตีคอร์ดนะครับ แบบเต็มห้องผมก็จะตีแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อ่าอันนี้เป็นแบบเต็มห้องนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นนะครับ ก็ตัดลงขึ้นออกนะครับ ก็จะเหลือแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อ่าอันนี้เป็นแบบครึ่งห้องอ่า เป็นแบบเต็มห้องนะครับ และก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับ ครึ่งห้องก็ตีลงสองครั้ง แล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ตัวอย่างนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอ่าอันนี้เป็นแบบครึ่งห้องนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นนะครับ ก็ตัดลงขึ้นออกนะครับ ก็จะเหลือแบบนี้นะครับ ลง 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 ลงอ่า ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับครึ่งห้องนะครับ สำหรับใครที่ เปลี่ยนคอร์ด ยังไม่ค่อยได้นะครับ แนะนำให้ฝึกแบบนี้นะครับ ให้หามาสักสองคอร์ดนะครับ คอร์ดที่ว่าเรา จับแล้ว จับแล้วบอดหรือว่าจับไม่ค่อยถนัดนะครับ เอามาหัดกลับไปกลับมานะครับ ยกตัวอย่างคอร์ด C กับคอร์ด F นะครับ ผมจะตีวนอยู่ เฉพาะสองคอร์ดนี้ครับ เริ่ม C อ่ะก็ให้หัดไปแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความชำนาญในการเปลี่ยนคอร์ดนะครับ เรามาเริ่ม ฝึกกันไปทีละท่อนเลยนะครับ เริ่มเนื้อเพลงทีละท่อนเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากลงคอร์ด C ก่อนนะครับ เพื่อจะหาคีย์ร้องครับ ฉันไม่เป็นไร อ่า ได้นะครับ ลงคอร์ด C ลง ลงขึ้นขึ้น แล้วก็พอ ลงอีกทีหนึ่งเราก็ร้อง ลงลงขึ้นขึ้น แล้วพอเราลงเราก็ร้องฉัน ดูนะครับ ฉันไม่เป็นไร อ่า ได้นะครับ ดูอีกทีนะครับ ฉันไม่เป็นไร ไรเรามาลงคอร์ด F นะครับ คอร์ด F เราจะตีครึ่งห้องนะครับ ไร ชีวิตชีวิตเราลงคอร์ด G นะครับคอร์ด G ก็ครึ่งห้องนะครับ ชีวิตดำเนินต่อไป ต่อไปไปลงคอร์ด C นะครับครึ่งห้องเหมือนกัน ไป อย่าถามอย่าถามลง A minor นะครับตรงคำว่าถามครึ่งห้องครับ ถามว่าฉันเจ็บไหมเจ็บไหมลงคอร์ด D minor นะครับตรงคำว่าไม่ครึ่งห้องเหมือนกันครับ ไม่ ที่เธอที่เธอลงคอร์ด G นะครับ คำว่าเธอนะครับ ครึ่งห้องเหมือนกันครับ เธอทำร้ายคราวนั้น ลงคอร์ด C ตรงคำว่าคราวนะครับคอร์ด C เราจะตีเต็มห้องนะครับ คราวนั้น อ่ะเดี๋ยวดูติดๆนะครับ ค่อนข้างจะเปลี่ยนคอร์ดบ่อยนะครับเพราะว่าจะเล่นเป็นครึ่งห้องเยอะนะครับ ดูติดๆตรงนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากลงคอร์ด C นะครับ ฉันไม่เป็นไร ชีวิตดำเนินต่อไป อย่าทำว่าฉันเจ็บไหม ที่เธอทำร้ายคราวนั้น ไม่ต้องห่วงใย ไม่ต้องห่วงใยนะครับ ใยลงคอร์ด F นะครับ ครึ่งห้องนะครับใย ตอนรักตอนรักรักลงคอร์ด G ครึ่งห้องรักไม่เคยห่วงฉัน ไม่เคยห่วงฉันฉันลงคอร์ด C ครึ่งห้องเหมือนกันฉัน ตอนทิ้งตอนทิ้งลง A minor นะครับคำว่าทิ้งนะครับ ครึ่งห้องเหมือนกันตอนทิ้งไม่เห็นห่วงกัน ห่วงกันลง D minor ตรงคำว่ากันครึ่งห้องนะครับกัน ตอนนี้ตอนนี้ลงคอร์ด G คำว่านี้ นี้ห่วงฉันทำไม ทำไม ลงคอร์ด C ตรงคำว่าทำนะครับคอร์ด C เต็มห้องนะครับ ทำไม อ่า ดูติดๆนะครับ ไม่ต้องห่วงใย ตอนรักไม่เคยห่วงฉัน ตอนทิ้งไม่เห็นห่วงกัน ตอนนี้ห่วงฉันทำไม สำหรับ ใครที่ไม่คล่องก็หัดไปทีละท่อนเลยนะครับ สมมุติว่าในท่อนแรกเราก็ ยัง ร้องไม่ค่อยคล่องก็เอาให้คล่องไปทีละท่อนเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงใย ตอนรักไม่เคยห่วงฉัน ตอนทิ้งไม่เห็นห่วงกัน ตอนนี้ห่วงฉันทำไม แยกกันไป อ่าแล้วก็มาลง D minor ตรงคำว่าไปนะครับ D minor เต็มห้องนะครับแยกกันไป ตั้งนานอยากขุดคุยอยากขุดคุยนะครับคุย E minor เต็มห้องเหมือนกัน อยากขุดคุยไปเพื่อใคร ฉันเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่ไหน ในลงคอร์ด F นะครับเต็มห้องนะครับ ใน บอกเธอได้เพียงเท่านี้เท่านี้ลงคอร์ด G เต็มห้องเหมือนกันนะครับ คอร์ด G เราจะตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ลงขึ้นลงนะครับ ก็คือปิดห้องไปนะครับ เท่านี้ แล้วก็หยุดไปมันเจ็บแค่ตอนหายใจ ในท่อนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆตรงนี้ก่อนนะครับ เอาให้ได้ไปทีละท่อนนะครับ ให้ชำนาญไปทีละท่อนเลย ตัวอย่างนะครับ แยกกันไป ตั้งนาน อยากขุดคุยไปเพื่อใคร ฉันเจ็บแค่ไหน บอกเธอได้เพียงเท่านี้ มันเจ็บแค่ตอนหายใจ แค่วันละหลายหมื่นครั้งมันเจ็บแค่ตอนหายใจหายลง F นะครับ F ก็เต็มห้องนะครับ แค่วันละหลายหมื่นครั้งหมื่นลง E minor เต็มห้องเหมือนกัน หมื่นครั้งแค่หมดไม่เหลือความหวัง ความหวัง หวังลง D minor นะครับ ครึ่งห้องนะครับหวัง แค่พังแค่พังพังลงคอร์ด G ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ พังไม่มีชิ้นดี ลงคอร์ด C ตรงคำว่าชิ้นนะครับ ชิ้นชิ้นดี คอร์ด C เต็มห้องนะครับชิ้นดีมันเจ็บแค่ตอนหายใจ แล้วก็มันเจ็บแค่ตอนหายใจ หายลง F นะครับ เดี๋ยวเราเราเรามาดูติดติดตรงนี้ก่อนนะครับ ดูไปทีละท่อนทีละนิดนะครับ มันเจ็บแค่ตอนหายใจ แค่วันละหลายหมื่นครั้งแค่หมดไม่เหลือความหวัง แค่พังไม่มีชิ้นดีมันเจ็บแค่ตอนหายใจเจ็บไปอีกนานหลายปี มันเจ็บแค่ตอนหายใจก็ลง F ตรงคำว่าหายนะครับ เต็มห้องนะครับ เจ็บไปอีกนานหลายปีลง E minor ตรงคำว่าหลาย เต็มห้องเหมือนกัน หลายปีคงเจ็บไม่มากกว่านี้ มากกว่านี้นี่ลง D minor นะครับครึ่งห้องครับ นี้ ทุรน ทุรนลงคอร์ด G ตรงคำว่ารนครึ่งห้องนะครับ ทุรนทุรายอีกนาน ลงคอร์ด C ตรงคำว่าอีกนะครับเต็มห้องนะครับคอร์ด C อีกนาน แล้วก็มาลงคอร์ด G นะครับ คอร์ด G เราจะตี ลงไปตีหนึ่งแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ ลงลงอีกสองครั้งนะครับก็คือจะรวมกันเป็นลงสามครั้งนะครับ ทุรนทุรายอีกนาน อ่า ตึงตึงตึง ในคอร์ด G นะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ มันเจ็บแค่ตอนหายใจ เจ็บไปอีกนานหลายปีคงเจ็บไม่มากกว่านี้ ทุรนทุรายอีกนาน ฉันไม่เป็นไร แล้วก็ฉันไม่เป็นไรลงคอร์ด F ตรงคำว่าไรนะครับ ครึ่งห้องนะครับ คอร์ด F ไร ยังฝืนยังฝืนฝืนลง G ครึ่งห้องฝืนยังทนอยู่ไหวอยู่ไหวไหวลงคอร์ด C ครึ่งห้อง ไหว หมดลมหมดลม ลม A minor นะครับครึ่งห้องนะครับลมหายใจวันไหน วันไหนไหนลง D minor นะครับครึ่งห้อง ไหน ฉันคงฉันคง G ครึ่งห้อง คงจะหายวันนั้น วันนั้น ลงคอร์ด C ตรงคำว่าวันนะครับ คอร์ด C เต็มห้องนะครับวันนั้น ไม่ได้สั่งเสีย ไม่ได้สั่งเสียลงคอร์ด F นะครับตรงคำว่าเสีย เดี๋ยวดูติดติดตรงนี้ก่อนนะครับ ฉันไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยว เล่นให้ดูตรงนี้ก่อน ฉันไม่เป็นไร ยังฝืนยังทนอยู่ไหว หมดลมหายใจวันไหน ฉันคงจะหายวันนั้น ไม่ได้สั่งเสีย ไม่เห็นต้องดูใจกัน อ่าไม่ได้สั่งเสียเสียลงคอร์ด F นะครับ ครึ่งห้อง ไม่เห็นเห็นลงคอร์ด G ครึ่งห้องต้องดูใจกันกันลงคอร์ด C ครึ่งห้องเหมือนกัน ผ่านไปผ่านไปไปลงคอร์ด A minor ครึ่งห้องนะครับผ่านไปแค่วันต่อวัน วันต่อวันลง D minor นะครับ ตรงคำว่าวันครึ่งห้องนะครับ วัน ไม่รู้ไม่รู้อยู่เพื่ออะไรไม่รู้รู้ลงคอร์ด G ครึ่งห้องไม่รู้อยู่เพื่ออะไร อะไรไรลงคอร์ด C นะครับ คอร์ด C เต็มห้องนะครับไร แยกกันไปแล้วก็กลับไปซ้ำแยกกันไปตั้งนานนะครับ อ่าดูติดๆนะครับไม่ได้สั่งเสียตรงนี้นะครับ ไม่ได้สั่งเสีย ไม่เห็นต้องดูใจกัน ผ่านไปแค่วันต่อวัน ไม่รู้อยู่เพื่ออะไร แยกกันไป ตั้งนาน อยากคุณคุยไปเพื่อใคร อ่า ได้นะครับ กลับไปซ้ำตรงนั้นนะครับ ซ้ำมาจนถึงทุรนทุรายอีกนานแล้วก็กลับไปซ้ำมันเจ็บแค่ตอนหายใจตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็จะมาจบ ที่ทุรนทุรายอีกนานเหมือนเดิมนะครับ ทุรนทุรายอีกนาน คงเจ็บไม่มากกว่านี้ ทุรนทุรายอีกนาน ตอนจบเราก็จบแบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ก็จะจบแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพลงเจ็บแค่ตอนหายใจ ตัวอย่างติดๆก็ดูที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะเล่นแบบติดๆทั้งเพลงไว้ให้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย